สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้แม่ดอกรักก็มาหามูลนุยอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ มาแต่แม่ดอกรักเชือกเดียวนะคะ ป้าแพรไม่ได้มานะคะนี่ นี่ค่ะ โมลานุยนะคะ นี้ก็เป็นกกหลักดังเดิมของแม่ดอกรักนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็มาช่วยน้องโมลานุยไลฟ์สดผลไม้นะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยเอาแม่ดอกรักมาเชือกเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์สดผลไม้หาทุนในการซื้อหญ้าให้น้องโมลานุยกับน้องบุญดีนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าก็น้ำท่วมด้วยนะคะ เพราะว่าน้องได้ปลูกหญ้าไว้ริมฝั่งแม่น้ำกุดนะคะ หมู่บ้านเราเรียกว่าแม่น้ำกุดนะคะ วันนี้ก็เลยเอาแม่ดอกรักมาเชือกเดียวนะคะ เขาได้มาหาโมลานุยนะคะ ยืนเคียงกันเลยนะคะนี่ แม่ดอกรักนะคะ เขาคงคิดถึงโมลานุยมากเลยนะคะนี่ แล้วก็น้องบุญดีอยู่หลังข้างโน้นนะคะ เพราะว่ากกหลักดั้งเดิมนะคะ กกหลักของแม่ดอกรักนะคะ เคยอยู่นะคะนี่ เป็นคอกช้างเก่านะคะ แต่เก่าแต่ก่อนนะคะ นี่ก็เริ่มจะชำรุดเลยนะคะ นี่แล้วก็หักไปแล้วนะคะนี่ หักแล้วหนึ่งเสา หักแล้วหนึ่งเสานะคะ วันนี้ป้าแม่ดอกรักก็เลยมาเยี่ยมน้องโมลานุยนะคะ มาไลฟ์สดนะคะ แม่จ๋าทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ มาช่วยน้องโมลานุยของเรานะคะ น้องก็เป็นช้างตกงานนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ โมลานุยกับบุญดี วันนี้แม่ดอกรักก็เลยมาเยี่ยม เขาคงจะร้องทักกันนะคะนี่ แล้วไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะนี่ เขาคงจะคิดถึงกันนะคะ โมลานุยกับแม่ดอกรัก ดูเสียงเขามาค่ะ เสียงเขากิ๊กกิ๊กเลยนะคะ น้องโมลานุย เขาคงจะ คิดถึงกันมากเลยโมลานุยกับแม่ดอกรักนะคะ เสียงเขาทักทายกันนะคะเสียงน้องโมลานุยนะคะนี่ เสียงเขาคำรามนะคะ เหมือนเขาจะพูดคุยอะไรกัน อันนี้ก็ มาไลฟ์สดผลไม้นะคะช่วยน้องนะคะ ขอให้แม่ทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องบัวนุยน้องบุญดี นะคะเพราะว่าน้องก็เป็นช้างตกงานนะคะไม่ หญ้าก็น้ำท่วมนะคะนี่ เราเลยอยากไลฟ์สดนะคะหาคะแนนนะคะช่วยน้องโมลานุยนะคะ หาซื้อแปลงหญ้าให้น้องนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็วันหลังคุณแม่จะไปถ่าย แปลงหญ้าที่น้ำท่วมให้แม่ได้ดูนะคะของน้องโมลานุยนะคะ แม่ดอกรักนะคะเขาได้มาเยี่ยม บ้านเกิดเมืองนอนเขานะคะนี่ ได้มาอยู่กกหลัก ดั้งเดิมที่เขาเคยผูกนะคะ เดี๋ยวนี้ให้น้องโมลานุยอยู่แทนนะคะนี่ เพราะว่าน้องไม่มีคอกนะคะ มีคอกแต่หลังเดียว หลังที่บุญดีอยู่นะคะนี่ เพราะคอกนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะคะชำรุด แล้วก็จะผุพังเลยนะคะ แต่ว่าให้ น้องได้อยู่ ก่อนนะคะ น้องโมลานุยของเรานะคะเสียงหวานด้วยนะคะเขาทักทาย แม่ดอกรักนะคะเขาได้มาเจอกัน เขาคงจะคิดถึงกันมากเลยนะคะนานเลยนะคะที่เขาไม่ได้เจอกัน นานแล้วค่ะที่เขาได้ไปไลฟ์สด แต่ก่อนที่สวนสัตว์ของเรานะคะหลายเดือนแล้วนะคะนี่ แม่ดอกรักเขาคงจะคันมากนะคะเพราะว่ายุงเยอะ ถู แรงเลยแม่ดอกรักนะคะ ดู แม่บุญดีก็ส่งเสียงคำรามนะคะ เขาคงจะทักทายกับ แม่ดอกรักนะคะ เพราะว่าเขาได้มาเจอกันนะคะนี่ เขาเป็นพี่สาวแม่ดอกรักนะคะนี่ เขามีอายุมากกว่าแม่ดอกรักไล่เลียงกับป้าแพรนะคะนี่ เสียงเขาคำรามนะคะ ดูสองพี่น้องนะคะ เขาได้มาอยู่ด้วยกัน ดูแม่ดอกรักเขาก็กอด น้องโมลานุยนะคะ เขาคงจะคิดน้องโมลานุยคิดถึงน้องโมลานุยมากเลยนะคะนี่ ความรักความผูกพันนะคะสอง เชือกเขานะเคยอยู่ด้วยกันนะคะ เขา มานะคะ ยังไม่ถึงหมู่บ้านนะคะ เขาร้องเลยนะคะ นี่เขาคงจะ ได้กลิ่นนะคะกลิ่นน้องโมลานุยนะคะ แม่ดอกรักนะคะ ดูเขารักเขากอดกันนะคะสองเชือกนี่ มันจะคิดถึงกันมากนั่น ห่างกัน นานแล้วไม่ได้เจอหน้ากัน ดูเขา หอมแม่ดอกรักนะคะ โมลานุยนะคะ ดูนะคะ หอมแก้มด้วยดูนะคะนี่ หอมแก้มแม่ดอกรักด้วยโมลานุยของเรานะคะ ดูเขาทักทาย แม่ดอกรักก็ หอมแก้มน้องโมลานุยโอ้ความรักความผูกพันนะคะ น่ารักจังเลยนะคะนี่ อันนี้ได้มาอยู่สามเชือกนะคะ แม่ดอกรักได้มาเป็นเพื่อนน้องบัวนุยกับน้องบุญดีนะคะ มาไลฟ์สดผลไม้ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องบัวนุยกับน้องบุญดีนะคะ แล้วก็ได้มาเยี่ยมน้องบุญดีด้วยกับน้องโมลานุยโอ้พี่บุญดีกับน้องโมลานุยด้วยนะคะ ป้าเพไม่ได้มานะคะป้าเพอยู่ที่หมู่บ้าน20หลังนะคะ ให้น้องเต้ย ดูแลอยู่ที่นู่นนะคะ เพราะว่าน้องเต้ยจะไป ดูตารางการสอบ แล้วก็จะแวะไปดูแม่ดอกรักนะคะ ให้น้องอาร์ตดูแทนอยู่ที่บ้านนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แม่คนไหนที่เข้ามาติดตามก็กดไลค์กดกระดิ่งช่องพลาย ทองคูณเยอะๆนะคะ เป็นกำลังให้ช่องพลาย ทองคูณเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ